ตอนนี้เรามีสมาชิกเพิ่มมาแล้วครับตอนนี้เป็น 3,000
ไหวไหมครับไหวไหมครับ
หนาว
คนหลังไหวไหมครับ
น้องมีไอจีไหมครับ อ๋อ ออกมา อีโคโหเหรอหมดไปยังน้ำมัน สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ถนน
มาข้าวโพดชัยนาทนะครับผม
ปีนี้ก็จะเป็นปีที่3แล้วนะครับ ที่เรามาเล่นที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นกับเพื่อนๆกันนี่มีเพื่อนๆน้องๆ
วันนี้ ต้อนรับ
เพื่อนๆน้องๆอันนี้ก็เพื่อนๆน้องๆน้องๆเพื่อนๆแล้วก็เตะ ก็เดี๋ยวนี้นโมเราจะไปเล่นสงกรานต์แบบไหนดีวะเราจะเดินเล่นหรือว่าขี่รถเล่นดี
ได้หมดพี่แต่ว่าสถานการณ์ที่ขับมาก็คือรถติดนิดหน่อยนะครับก็พอเล่นได้
เนี่ยเมื่อกี้เราขี่มาเล่นๆแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศรอบๆนี่ก่อนเนาะว่าจะเป็นยังไง
ได้
moment แบบไหนบ้างเนาะเฮ้ยน้อง นี่ทอดกรอบได้เลยนะ ไอ้ทอดกรอบเลยสวัสดีครับ อันนี้ เราชื่ออะไรอ่ะ คนนี้มีแฟนยัง โอ้ย อ้าว นั่งอยู่ข้างหลัง เติมน้ำฟรีครับเติมน้ำฟรีครับพี่เติมน้ำเปล่าเติมน้ำไหม มาครับผมบริการอาบน้ำฟรีครับเติมน้ำฟรีครับพี่ โอเคครับ จัดไปพี่20 บาทครับผม
เก็บตังค์ได้พี่เลย
โอเคพี่ร้านครับ โอเคครับพี่20 บาทนะครับผม เราไปต่อ
สายโยกเลยละ
เฮ้ยเราไม่ไปนู่นเราวนกลับไปที่โรงเรียนจีนเหมือนเดิมเนี่ยขี่รถไปจอดที่โรงเรียนจีนแล้วก็เดินใช่เดินได้เลย ไปครับอันนี้ใช่เลย
ก็ต้องถ่าย
นี่เดี๋ยวมาดูมัธยมบิ๊กไบค์กันอันนี้น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อบีพี่
ชื่อบีอันนี้ชื่อ
ณเดชน์ฮะ
กูชื่อณดูด โอเคครับก็เดี๋ยวแก๊งมัธยมบิ๊กไบค์เราเดี๋ยวจะไป ตะลุยสงกรานต์จังหวัดชัยนาทกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้รถคันไหนจะพัง ต้องปิดรถมาหรือยัง
ยังเลย
ใช่เหรอ น้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยัง
ปิดนิดเดียว เมื่อเดือนที่แล้ว
อ๋อโอเค5 เดือนที่แล้วโอเคก็ยังไม่เท่าไหร่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ก็มัธยมนี่ว่าเฮ้ยเดี๋ยว อยู่แก๊งนี้ก็เราเดี๋ยวดีครับเฮ้ยเดี๋ยวมัธยมโรงเรียนเฮ้ย ไม่ใช่โรงเรียนดิอินโดเขาเรียกอินโดอีกว่า
เนี่ยจัดเต็มกันนะ
ไปเลยก็
มัธยมส่งเชง
ไม่ใช่โรงเรียนไอ้บ้าเขาเรียกอินโด เดี๋ยวเราจะเป็นเขาเรียกว่าหัวขบวน คือรถตอนนี้ผมไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าผมสวิตช์หมดแล้ว แต่ก็ระวังเรื่องความร้อน ถ้าเกิดว่าความร้อนมันขึ้นเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะจอดแล้วก็แบบว่าปิดสวิตช์กัน
ถ้ากลัวติดก็ลงเส้นหน้าก็ได้พี่
ให้รถมันดับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหหน้ากู
ไม่มีเดียวโอ้อดเลย กล่าวว่าอดแล้ว ครับ เดี๋ยวรอพี่ถาม
เฮ้ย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  จากป้ายตาเด้อแต่เขาดักเลงเหรอ อยู่กับใครอะ อยู่กับใครอะ อ๋อดีครับดีครับ ไอ้ภูมิไปไหนวะ ไอ้ภูมิมา
ฮะ
อ๋ออยู่โน่น
อยู่โน่นพี่ ไม่มีแป้งเลยมือล้วน มือล้วนไม่มีแป้งเลยอะ
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกเหมือนกินแป้งเลยวะ หลังรีบปะ เฮ้ยใครลงยันให้นะ
ฮะ
ใครลงยันให้นะ
ป้าขายหวย
ไอ้เหี้ยมาเป็นตาพระอาทิตย์เลย เดี๋ยวดูกระจกก่อนรอเปล่าโอ้โหหน้าตากูก็ได้เลยเนี่ย
โอ้ยเละแล้วแต่ยังไม่ไปไหนเลยอะ
ถ้าซ้ายแม่งห้ามยากกว่า
สไตล์เรียบด่วน
ฮะ
สไตล์เรียบด่วน
เฮ้ยเรามาสายคิวแล้ว
ค่อยๆถ่ายไป
เราเล่นตามเลน
โอ้ย
แม่แป้ว
อยากได้น้ำล้างหน้ามาก เอ้ย
โอ้โห น้ำเย็นอีกแล้วโม
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย น้องถามว่าโดดเรียนมา สถานการณ์ตอนนี้เป็นครับ
โอ้ยเดี๋ยว
เริ่มรถติด
สไปเดอร์แมน
ไหนไหน
นู่นน่ะ
ไหนไหน
ครับสไปเดอร์แมน นู่นน่ะ
ข้างหน้าเลยพี่
สไปเดอร์แมนน่ะ
รถหลังมาไปเลย
ออกขวาเลยพี่ โอเคได้ครับ
รถติดทีนี้
รออะไรอะ เฮ้ยยังไหวปะวะสองคนอะ สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเขินเหรอหน้าแดงนะ ไอ้นี่เขินนะหน้าแดงขนาดเนี้ยเขินแน่เลย
แหม น่าจะรถคันเมื่อกี้พี่สีชมพู แล้วก็จะเละกันหน่อยนะครับ ขาวโบ๊ะ
ไปทำการทำใหม่ปะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับมาแป้งหน่อยครับครับ
คนดังท่าข้าวโพดปะเนี่ยคนดังชัยนาทปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแป้งอร่อยเหมือนกันว่ะ
คนดังชัยนาทปะครับเนี่ย
ใช่ครับ อ๋อผมดังอย่างเดียวครับ
เฮ้ยคนก็ดังแหมก็ว่าไป
เฮ้ยคนนี้ใครทำไมมันหล่อจังวะเนี่ย ถ้ารถฮิตเมื่อไหร่ก็นั่นแหละจอดเลย
ถ้ารถว่างกันนะพี่เฮ้ยถ้ารถฟุตบาทยกไม่ขึ้นนะ
ไม่เป็นไรแต่พี่ใส่นี่มาแล้วรอเย็น โอ้โหเต็มติ่งโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ยอดน้อง
โอ้ย
ตากูไปแล้ว
ไหวไหมนะพี่
ตอนนี้ไอ้เหี้ยแป้งเข้าตา โอ้
ครับพี่
เอ็งถอดแว่นแล้วเช็ดตาขวาพี่หน่อยดิ
ฮะ
เอ็งถอดแว่นแล้วเช็ดตาขวาหน่อยดิ แป้งเข้าไอ้เหี้ย โอเคพอ ไปน้อง
ก่อนหน้าเลยพี่หน้าเลยหน้าเลย
ตรงไหนก็ได้เยี่ยมแป้งเข้าตา
ไหวไหมนะพี่
โอ้โหดินั่นน้ำอุ่นเดียว
เราหาน้ำล้างหน้าไหม
นะ นี่เลยเหรอ
แถวนี้เราพี่หาน้ำล้างหน้าดีกว่ามั้ง
น้ำมาดีอ่ะ
อยากล้างหน้ามากเลยตอนนี้
แต่มันก็ไม่ได้ติดขนาดนั้นนะรถก็ไม่เยอะมาก
สุดรอสุดรอ เบาเฉยเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไม่บอกให้กรอกกันเลย เราไม่บอก ให้คุณ
ไอพี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ไอ้เด้อฟองเบียร์ ขอมาดิขอมาดิไอ้หล่อสวยจังเอ้ยสวยจังเลยโอ้ย น่ารักอ่ะ มองไม่เห็น เออดีว่ะประหยัดแป้งดีว่ะ อะไรนะครับ อ๋อไม่ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับขอแป้งป่ะเลย ไม่มีแป้ง เอาแล้วกลับมาอยู่นี่เลยเหรอ คุณยา ดูดิ โอ้ยสุดยอด สุดยอด มีสมาชิกเพิ่มมาเลยนะครับตอนนี้เป็น3,000เฮ้ยเขาไม่ใส่หมวกกันน้อง ไม่ใส่หมวกกัน ไอ้แต่โรงเรียนไม่เหมือนโรงเรียนเลย
ตัวโล่งตัวโล่ง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ eco mode เหรอ หมดประหยัดน้ำมัน ไม่ขี่กันแล้วคือเข็นกันแล้วตอนเนี้ย
รถติดนะฮะก็มีใส่กันบ้างเป็นเรื่องปกติ
นี่นะครับสำหรับใครที่เอาบิ๊กไบค์มาเล่นนะครับแก้อาการรถ heat นะครับเราก็จะเข็นกันแบบนี้เลย
เปลี่ยนจากแรงม้าเป็นแรงคน
มึงดูหน้านี่ดิ ทำไมเล่นสงกรานต์มันเหนื่อยวะ อ้าว น้ำโคตรเย็น
แรงคนของจริง
ประหยัดน้ำมันนี่ประหยัดน้ำมัน eco mode เนี่ย กูว่ากูหมดแรงก่อนเนี่ยมึงเห็นไหมอ่ะ ไม่ดูดิจะขี่ไปยังไงอ่ะแป๊บเดียวก็จอดแป๊บเดียวจอดแล้วอ่ะ เนี่ยใครจะมาเล่นถนนทางข้าวโพดอ่ะผมแนะนำเลยอย่าเอามอไซค์มา ดูดิจะไปยังไงอ่ะ
รถโคตรเยอะ
อันนี้พี่เข็นแล้วพี่ต้องเข็นแล้วอ่ะ
รถแรงคนนะครับไม่ใช่แรงม้า หมดกัน เอาเลย
ว้ายตกใจ
ไปแซวเขา
อ๋อ
ไปแซวเขาเราไม่ได้ล้อสิ
ยัง
เอ็งแม่นจังวะ
ขอบคุณครับน้อง เอออ่ะ
เข้าหูด้วยสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงครับ
ไม่ไหวแล้ว รถติดจังวะ ติดรออะไรอ่ะ เออรถเครื่องตั้งแต่นู่นแล้ว 300 เมตรที่แล้ว
ย กรถไปยังทันนะยกรถไปไหมยกไปเลยอะ ยกไปเลยอะ
ยกประกอบได้ไหมเดี๋ยวไปจอดรถถ่ายไอจีตรงนู้นก็ได้
จับไว้นี่แหละ ได้ ยกประกอบ ยกประกอบ เอาสมาชิกหายไปไหนคนนึง อ๋อคันหลังยังอยู่ ติดรถติด ยังอยู่เนาะหูสองรอบแล้วเนี่ย
ดอกพี่ โอ้เพื่อน
เอา
อยู่ไหนเนี่ย ขอรับตัดหน่อยครับแน่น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 
เอาคนตัดไปก่อน
รับตัดหน่อยครับแน่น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 อ้าวไม่มีใครรอบตัดให้เลย
ไม่มีใครตัดให้เลย
แท้ พี่อยากฟังเสียงรับตัดไหมอยากฟังรับตัดไหม นั่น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  สวัสดีครับสวัสดีครับเอาไอ้เด้ไอ้เหี้ย ไปยังไงอะ
ไปไงรถมาสองไอ้เหี้ย
เนี่ยกันสองคน
ลงอยู่ลงอยู่ได้ไหว ไกลอยู่พี่ไกลอยู่
โอ้นักเรียนเหรอ
วิ่งเร็วนักเรียน
ตอนสุดหล่อโหไม่ได้ป่าเลยอ่ะ เฮ้ยเกาะไว้โมเกาะไว้เกาะไว้เกาะเฮีย กันน้ำไปจอดโน่นดีกว่าตรงนี้ขวางร้านเขา